อันนี้เดิมๆจะไม่มีนะครับ ตัวนี้ดีไซน์คุ้นๆไหมผมเป็นแม็กขอบสิบหก แต่ที่ทำให้มันดูใหญ่นี่ก็คือตัวยางครับ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับผม มีระบบความปลอดภัยเข้ามาให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมเอกนะครับ จากช่องมาแนวฟอร์ดนะครับผมวันนี้ผมจะพามาชมเจ้า XLT นะครับ เป็นเกียร์ manual นะครับผม มาดูกันว่าตกแต่งอะไรไปให้บ้างแล้วก็มันสวยแค่ไหนนะครับผมมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำก่อนว่าตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ มีแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ตกแต่งเพิ่มเติมไปให้นะครับ เริ่มจากด้านบนก่อนเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เดิมๆจะไม่มีนะครับ เดิมๆเนี่ยก็จะเป็นเรียบปกติไม่มีตัวอักษรใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าติดเพิ่มไปให้นะครับคำว่า Ranger นะครับ เป็นอักษรตัวนูนขึ้นมาแบบนี้ นะครับผม อันถัดมามองล่างเข้ามาอีกนะครับ ก็คือกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าตัวนี้ดีไซน์คุ้นๆไหมนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นกระจังหน้าดีไซน์แบบ Raptor นะครับผม แล้วก็ถัดมาอีกนะครับ นี่คือกันชนหน้านะครับของชุดหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ มาพร้อมกับไฟตัว C ตรงนี้เลย ด้านข้างนะครับก็จะมีซุ้มล้อตรงนี้นะครับ เป็นซุ้มล้อ หก นิ้วนะครับ ที่มากับชุดหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เนาะนะครับ แต่และที่เด่นๆเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งของรถคันนี้นะครับ นั่นคือแม็กยาง เรามาดูกันใกล้ๆครับผม แม็กตัวนี้เป็นแม็กขอบ สิบหก นะครับผมเป็นแม็กขอบ สิบหก แต่ที่ทำให้มันดูใหญ่นี่ก็คือตัวยางครับ ยางตัวนี้เป็นยาง เอ็ม ที นะครับเหมาะกับทางออฟโรดมากกว่าทางเรียบนะครับผม คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ manual นะครับ ราคา แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับผม มีระบบความปลอดภัยเข้ามาให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้องกันการลื่นไถลนะครับ traction control นะครับ ป้องกันล้อหมุนฟรี แล้วก็ ออกตัวทางลาดชัน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือป้องกันการพลิกคว่ำนะครับ XLT ปีนี้ก็ถือเป็นรุ่นที่น่าใช้มากๆเลยนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งอีกอย่างหนึ่งที่ลืมพูดไปนะครับ นั่นก็คือ roll bar นะครับ roll bar เหล็กตัวนี้นะครับของ Outlander แถมมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็สติกเกอร์คาด ลายรถนะครับ ก็จะมีชื่อที่ลูกค้าสั่งตัดไว้ด้วยนะครับสติกเกอร์เรามีหลากหลายลายให้เลือกมากมายเลยนะครับผม นะครับ ก็ใครอยากเป็นเจ้าของรถแบบนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด สอง สาม เก้า เก้า นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ที่ช่องมาแนวฟอร์ดนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ